เลี้ยงลูกรอบโลก Podcast โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej รักเริ่มต้นที่ฟัง
เราลองนึกภาพเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีประจำเดือนก่อน การพัฒนาทางด้านร่างกายกับจิตใจเขามันไปไม่พร้อมกัน
ค่ะ
เขาอาจจะดูตัวใหญ่ คนก็ค่อนข้าง expect ว่าเขาจะต้องมีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่
อืม
อายุเขายังไม่ถึง
อือฮึ
เขายังทำอะไรได้ไม่ดีมาก นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นข้อเสียของการว่าถ้าเราเป็นโรคเนี้ย เป็นสาวก่อนวัยเนี้ย มันอาจจะมีการพัฒนาร่างกายที่ไม่สัมพันธ์ไปกับความคิดความอ่านของเขาในวัยนั้น
ย้อนไปถามเหมือนกับชื่อของตอนที่ตั้งนะคะ แล้วภัยเงียบที่มันมากับน้ำหนักอะค่ะ ที่มากเกินไปเนี่ย มันจะมี เอ่อ ภัยที่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของสุขภาพด้านไหนได้บ้างคะ
ฟังแล้วจะน่ากลัวมาก <laughs> เยอะมาก
สวัสดีค่ะ รายการเลี้ยงลูกรอบโลก Podcast โดยโรงพยาบาลเด็ก Samitivej นะคะ วันนี้พลอยแล้วก็ขิมนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาคุยกับแพทย์หญิงปิยรัตน์เลิศบรรณพงศ์หรือหมอแอน เป็นตอนต่อจากตอนที่เราคุยกันเรื่องส่วนสูง แต่ครั้งนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจและคิดว่าเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ทั้งหลาย
ค่ะ
โดยเฉพาะในวัยปัจจุบันกำลังให้ความสำคัญอย่างมาก อันนั้นก็คือเรื่องของหัวข้อ เป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย และ อะไรคะขิมอีกเรื่องนึง
ภัยเงียบของน้ำหนัก
อ่า
วงเล็บมากับชาไข่มุก
ถูกต้องเลยค่ะ
<laughs> ค่ะ สวัสดีค่ะหมอแอน
ค่ะสวัสดีค่ะหมอแอน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องหนุ่มสาวก่อนวัยก่อนเนาะนะคะ
ค่ะ
โอเค ค่ะ
คือพอดีเมื่อไม่นานมาเนี้ยค่ะหมอแอนพลอยเพิ่งอ่านเจอบทความอันนึง แล้วเขาก็พูดว่าตอนเนี้ยมันมี มันมีสิ่งหนึ่งที่อยากให้พ่อแม่รุ่นใหม่ที่มีลูกอยู่ในวัยประมาณ แปด ขวบถึง เก้า ขวบขึ้นไปนะคะ ให้ความสำคัญก็คือว่า ให้สังเกตว่ามันมีสัญญาณอะไรที่เตือนว่าลูกเนี่ยก็อาจจะกำลังเป็นโรคที่เรียกว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย ก็เลยทำให้เกิดความสงสัยว่าไอ้การเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยมันเป็นโรคเหรอคะหมอแอน
อือฮึ
อ่า ใช่เลยค่ะ คือเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ย อ่า เราก็จะบอกว่าเมื่อไหร่เรียกว่าก่อน อ่า definition ให้ตรงกันก่อนเนาะคือเมื่อไหร่ที่เด็กผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
เริ่มมีหน้าอกก่อน แปด ขวบ แล้วก็มีประจำเดือนก่อน
อืม
เก้า ขวบครึ่ง อันนี้เราจะบอกเลยว่าก่อนวัย
ค่ะ
ซึ่งเราลองนึกภาพเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มีประจำเดือนก่อน การพัฒนาทางด้านร่างกายกับจิตใจเขามันไปไม่พร้อมกัน
ค่ะ
เขาอาจจะดูตัวใหญ่ คนก็ค่อนข้าง expect ว่าเขาจะต้องมีความรับผิดชอบเป็นอย่างดีแต่ว่าจริงๆเราไม่ใช่
อืม
อายุเขายังไม่ถึง
อือฮึ
เขายังทำอะไรได้ไม่ดีมาก นี่แหละค่ะ
ค่ะ
ก็เลยเป็นข้อเสียของการว่าถ้าเราเป็นโรคเนี้ย เป็นสาวก่อนวัยเนี้ย มันอาจจะมีการพัฒนาร่างกายที่ไม่สัมพันธ์ไปกับความคิดความอ่านของเขาในวัยนั้น
ค่ะ
อาจทำให้เกิดปัญหาได้
ปัจจุบันเราเจอ เอ่อ เด็กที่ในวัย แปดเก้า ขวบเนี่ยค่ะ ที่เป็นเรื่องของเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยนี่เยอะไหมคะ
เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ในสังคมปัจจุบันนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
เพราะอะไรมันถึงเจอเยอะขึ้นเรื่อยๆอะคะ
อืม
คือ อ่า ก็มีการพยายามหาสาเหตุอยู่ค่ะว่าทำไมถึงเอาเป็นว่าทั่วโลกนะวันนี้เด็กที่เริ่มเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุที่มีผู้ผู้หญิงมีประจำเดือนเป็นครั้งแรกเนี่ยมันลดลงเรื่อยๆอ่าเทียบกับเมื่อสักร้อยปีก่อนห้าสิบปีก่อน
อืม ค่ะ อื ม
มันลดลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อือฮึ
อาจจะหลายๆปัจจัยเลยค่ะเช่นอาหารการกินที่สมบูรณ์ขึ้นหรือว่าอาจจะมีสิ่งบางอย่างสารเคมีบางอย่างในสิ่งแวดล้อมที่ไปกระตุ้นให้ให้ให้อ่าภาวะความเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ยมันมาเร็วขึ้นแต่ว่าปัจจุบันยังสรุปได้ไม่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม เมื่อกี้คุณหมอแอนพูดถึงเด็กผู้หญิงที่เป็นสาวก่อนวัยแล้วเด็กผู้ชายที่มีหนุ่มเป็นหนุ่มก่อนวัยมีไหมคะ
อืม อืม มีค่ะแต่ว่าเป็นอัตราส่วนที่น้อยกว่ากันเยอะค่ะ
อืม
อ่าเด็กผู้ชายเนี่ยมันก็จะยากนิดนึงคือเราจะบอกว่าทรายแรกที่เด็กผู้ชายเริ่มเข้าวัยหนุ่มอะค่ะมันจะต้องวัดจากขนาดอัณฑะ
ค่ะ โอ้
ไม่สามารถเห็นได้จาก
อืม
<chuckles>
ภายนอกไม่เหมือนผู้หญิงไม่
อะ
อืมอืม
ง่ายค่ะ
ฮะ
อืม
ก็คือถ้าเกิดว่าขนาดอัณฑะของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่เกินกว่าสี่ซีซีขึ้นไป
อืม
ก่อนอายุเก้าขวบก็คือถือว่าเป็นหนุ่มก่อนวัย
อื
ตายละ
ค่ะ
ม
กลับไปนี่จะต้องแบบ
อุ๊ยวัด วัดไม่ได้อะยาก
อืม
มันไม่ มันไม่ได้วัดเป็นไม้บรรทัดวัดได้ด้วย เพราะมันเป็นซีซี
ไม่ใช่
มันเป็นปริมาตร
ค่ะของอ่า
อืม
อืม
หมอต่อมไร้ท่อทุกคนก็จะมีอ่าเขาเรียกว่าพวงรูปประคำคือจะมีไซส์เลยค่ะทุกไซส์ตั้งแต่หนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
สอง สาม สี่ ห้าไปถึงขนาดไซส์ใหญ่สุดที่เป็นผู้ใหญ่
อืม
ค่ะ
มันมีมันมีสำหรับเด็กผู้ชายค่ะมันมีสัญญาณอย่างอื่นนอกจากเรื่อง
อืม
อืม
ของขนาดลูกอัณฑะไหมคะ
ขน
ที่มันดูง่ายกว่านี้อะไรเงี้ยค่ะใช่แบบ
อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอืม
ไม่มีเลยเพราะ
อ๋อไม่มีเลย
อ๋อ
เพราะ step เนาะของการเป็นหนุ่มเป็นสาวอ่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะง่ายหน่อยค่ะหน้าอกตามมาด้วยสูงเร็ว
อือฮึ ค่ะ
ตามมาด้วยเริ่มมีขน
ค่ะ
แล้วก็ตามมาด้วยประจำเดือน
อืม
อื
ค่ะแล้วอย่างนี้ของของเด็กผู้ชายค่ะ
ม
อ่าของเด็กผู้ชายเนี่ย
เราเราจะเห็นจากอาการไหนบ้างคะ
ยากมากคือเด็กผู้ชายเนี่ยพออ่าเจ้าอัณฑะเนี่ยเข้าเบอร์สี่และเลขสี่และสี่ซีซีและเขาจะตามมาด้วยสูงเร็ว
อืม ค่ะ อ
โดยที่ไม่มีอา
ค่ะ
ืม
การอย่างอื่นเลยดังนั้นสูงเร็วในเด็กผู้ชายเนี่ยอาจจะต้อง
อืม
aware นิดนิดนึงว่าเอ๊ะ
โอเคอืม
สูงเร็วนี่คือเรา
สูง
<tsk> เราจะดูยังไงว่า หนึ่ง ปีสูงเท่าไรปรู๊ด อย่างเงี้ยค่ะ
ปีหนึ่งควรจะสูงประมาณ สี่ถึงหก เซน
อ๋
อันนี้คือ
อ่า
อ
ความสูงปกติใช่ไหมคะแล้วถ้ามันมากกว่าปกติอย่างเงี้ยคะ
ใช่ อ่าประเมินนิดนึงว่าเอ๊ะคุณเป็นหนุ่มหรือเปล่า
อืม
พอดีเมื่อไม่นานมานี้ไม่รู้ว่าขิมกับหมอแอนได้เห็นไหมนะคะมันมี
อ่า
Facebook ของของเอ่อคุณแม่ท่านหนึ่ง
ค่ะ
ที่เขียนเรื่องว่าลูกเนี่ยมีความสูงที่ลูกชายมี
อืม
ค่ะ
ความสูงที่พัฒนาเร็วไปกว่าเกณฑ์ปกติที่แรกเขาคิดว่าลูกสูงแค่จะสูงวัยนี่แหละแต่มันคิดว่าน่าจะเป็นที่หมอแอนบอกคือมันมากมากกว่านั้นจนสุดท้ายเนี่ยต้องพามาพบคุณหมอเ
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
พราะว่ากลัวว่าลูกที่แรกคิดว่ากลัวลูกจะสูงปรี๊ดปรากฏว่าเป็นหนุ่มก่อนวัย แล้วก็เป็นปัญหาอย่างที่บอกว่าสภาพจิตใจมันมันไม่ไปด้วยกันอะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
อืมซึ่งพวกนี้เรามีวิธีป้องกันไหมคะหมอแอน
อืมเอ่อวิธีป้องกันเนี่ยเนื่องจากเรายังไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรเราก็ป้องกันลำบาก
ค่ะ
ค่ะอย่างเช่นเด็กผู้หญิงเนี่ยอ่าเรื่องน้ำหนักเนี่ยค่ะเป็นสิ่งที่อาจจะป้องกันได้เพราะว่ามีข้อมูลสนับสนุนว่าเด็กที่มีน้ำหนักตัวเยอะ
ค่ะ
อ่าจะมีอายุที่มีหน้าอกกับประจำเดือนเนี่ยมาเร็วกว่าคนที่มีน้ำหนักตัวน้อยแต่เด็กผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยสัมพันธ์ดังนั้นถ้าเด็กผู้หญิงจะป้องกันได้ก็คือพยายามอย่าให้อ้วน
อืม
อืม
ค่ะแต่ส่วนปัจจัยอื่นๆที่จะเป็นเหตุให้เป็นสาวก่อนวัยเนี่ยค่ะ ก็จะมีทั้งกรรมพันธุ์ อาหารสิ่งแวดล้อม ความเครียด เช่นบางบ้านที่มีปัญหาทางครอบครัว เด็กที่ถูกรับไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็อาจจะมีเป็นสาวเร็วได้ค่ะ
อืม ความเครียดทำให้สาวเร็วได้
ค่ะ
อืม ธรรมดาเนี่ยค่ะ เด็กคนไทยอะค่ะ เด็กผู้หญิงจะมีประจำเดือนในช่วงกี่ขวบถึงกี่ขวบคะ
สำหรับเจเนอเรชันนี้นะคะหน้าอกเนี่ยจะมาประมาณ
ค่ะ
เก้า ขวบ ประจำเดือนจะมาประมาณ
อืม
สิบเอ็ดถึงสิบสอง
อืม อือฮึ ค่ะ สิบเอ็ดถึงสิบสอง
แล้วแล้วสมัย generation เราค่ะหมอแอนเมื่อก่อนนะคะ
พวกเรารู้สึกช้ากว่านี้เนาะ ประจำเดือนของเรา
นะ
สิบสอง กว่าๆค่ะ
อืม
อืมอือฮึ
หน้าอกสิบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้
อืม
อืม
เหมือนจะเร็วขึ้นกว่ารุ่นพวกเราสักประมาณปีนึง
ค่ะ
อืมอือฮึ
ค่ะ
เรื่องเรื่องพวกนี้เนี่ยเอ่อสมมุติว่าลูกนะคะถึงวัยหนึ่งแล้วมีอาการพวกนี้ค่ะมันต้องเป็นสิ่งที่พ่อแม่ควรจะต้องให้ความสนใจหรือว่ามากแค่ไหนที่เราคิดว่าควรจะต้องไปปรึกษาคุณหมอแล้วค่ะ
ค่ะ
ถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มเห็นว่าการพัฒนานั้นมาเร็วกว่าเพื่อน
ค่ะ
อืม น่าจะต้องปรึกษา อย่างเช่นนะวันนี้เรารู้แล้วว่าหน้าอกก่อน แปด ขวบ ก็น่าจะเป็นตัวเลขคร่าวๆให้คุณพ่อคุณแม่ได้สังเกตอาการ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ค่ะ
คือผลที่มีต่อร่างกายกับผลที่มีต่อจิตใจ จริง ๆ คุณหมอห่วงอันไหนมากกว่ากันคะ
ทั้งคู่อะค่ะ เพราะว่าอย่างอ่านหนึ่งทางด้านร่างกาย ถ้าเขาเป็นสาวก่อนวัยจริง เขาจะสูงเร็วแล้วหยุดเร็ว
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีประจำเดือนค่อนข้างเร็ว คือต้องรับผิดชอบตัวเองได้ตั้งแต่ต้น
อืมอือฮึ
สองก็คือจิตใจอาจจะถูกเพื่อนล้อเพื่อนแกล้ง
อืม อือฮึ
ค่ะ
อืม
เรื่องต่างเรื่องพวกนี้ค่ะเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยเนี่ยพอเป็นไปแล้วแหละแล้วเรามีวิธีที่จะดูแลหรือว่าพูดให้ลูกเข้าใจในวัยที่เขายังแค่แปดเก้าขวบเนี่ยค่ะมันมีวิธีรับมือกับมันยังไงบ้างคะหมอแอน
ถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยจริงๆเนี่ยนะคะ เราจะต้องตรวจอายุกระดูก อัลตราซาวด์ดูว่า เอ๊ะ ตกลงคุณเป็นสาวก่อนวัยแน่ๆ เพราะว่ามันจะต้องตามไปสู่การรักษา
ค่ะ
ค่ะ วิธีที่จะพูดให้ลูกเข้าใจเนี่ยก็อาจจะยากตรง คือมันขึ้นกับว่าเด็กเขาเข้าใจมากน้อยแค่ไหน ถ้าเข้าใจแล้วเราก็พูดตรงๆเลยว่าอันเนี้ยมันมาค่อนข้างเร็ว หนูอาจจะต้องรับการรักษาเพื่อที่จะชะลอไว้
ค่ะ อือฮึ
ค่ะ คือค่อนข้างยากเหมือนกันว่าจะพูดให้ลูกเข้าใจลักษณะทางเพศในเด็กอายุน้อยๆ
อืม ใช่เพราะเขายังเด็ก
ใช่
ใช้การ์ตูนเลยค่ะเออ
อ๋
อืม
การ์ตูนอืมผ่านการ์ตูนอย่างเดียว
ออือฮึ
ค่ะ
อืม แล้ววิธีการรักษาอะค่ะ
ค่ะ
มันมีวิธีไหนบ้าง เพราะว่าเท่าที่เคยได้ยินมามันจะเป็นวิธีใช้ยาฉีด ใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
อืม
การรักษาในปัจจุบันมีแค่วิธีเดียวนะคะ ที่จะชะลอเรื่องความเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย ก็คือเป็นยาฉีด ซึ่งมีฉีดอยู่สองแบบก็คือ
ค่ะ
หนึ่ง เดือนกับ สาม เดือนที่มีอยู่ในประเทศไทยค่ะ ในการฉีดแบบ หนึ่ง เดือนนะคะ ชัดเจนว่าคุมฮอร์โมนได้ค่อนข้างดีกว่า
ค่ะ
แต่ว่าเป็นภาระมากต้องมาทุกเดือนเลยอะค่ะ
อ๋อฉีดแบบหนึ่งเดือนคือต้องมาทุกเดือนทุก
อืม
ใช่ใช่
เดือน แล้วแล้วนานแค่ไหนคะ
อ่ะจนกระทั่งอายุประมาณ สิบเอ็ด ปีเพราะ
อ
อ๋
ว่า
ืม
เอ่อเราคิดว่าเป็นอายุที่เหมาะสมที่น่าจะเริ่มแบบเป็นสาวได้
อ อือฮึ
แล้วก็หรือว่าอายุกระดูก สิบสอง ปีละ อันนี้อายุกระดูกเริ่มเยอะก็น่าจะต้องหยุด แล้วก็การฉีดแบบ สาม เดือนเนี่ยค่ะ ก็จะดีสำหรับคนที่เดินทางไม่สะดวก
ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่โดยไม่ถ้าส่วนใหญ่เราคุณหมอก็จะมักจะเลือกใช้แบบหนึ่งเดือน
แล้วพอมันเป็นอย่างงี้แล้วอะค่ะ แบบ สาม เดือนเนี่ย
อืม
ราคามันเป็น สาม เท่าของ หนึ่ง เดือนไหมคะ?
ใช่ถูกต้อง <chuckles>
อ๋อใช่เหรอคะ อันนี้แค่นึกว่า
นี่ สวมวิญญาณเภสัชใช่ไหมคะ
<chuckles> แค่ไม่ อันนี้ไม่แน่ใจไง ไม่รู้ราคาก็เลยแบบว่า <chuckles> อยากรู้เฉย
อื ม
ๆ อืม อือฮึ
ค่ะ
แปลว่าค่ารักษามันก็เท่ากัน ไม่ว่าจะฉีดทุกเดือนหรือฉีดทุก
ใช่ค่ะ
สาม เดือน
ค่ะ
ดูตามความสะดวกในการเดินทาง
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็แบบสามเดือนเนี่ยค่ะ
อืม
อาจจะคุมฮอร์โมนช่วงสามเดือนแรกได้ไม่ดีเท่าแบบเดือนเดียว
ไม่ดีเท่า อือฮึ
คุณหมอบางท่านก็อาจจะฉีดแบบเดือนเดียวไปก่อน สามเดือนแล้วค่อยเปลี่ยน
ค่ะ ค่ะ
ให้แบบ control ได้ดี
อะฮะแต่เวลาถ้าจะใช้รับ
ค่ะ
การรักษาอย่างเงี้ยค่ะ เกิดบ้านไหนเขาสังเกตได้ช้า
อา
แล้วเกิดประจำเดือนลูกมาแล้วมันทันไหมคะ?
อืม อ่า ถ้าเกิดว่าประจำเดือนมาก่อนเก้าขวบครึ่งยังไงก็ทัน ยังไงก็มีประโยชน์
อ๋อ อือฮึ
อย่างน้อยก็ชะลอประจำเดือนได้ ส่วนเรื่องความสูงก็ได้มากได้น้อยก็อาจจะช่วยได้บ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ขึ้นกับอายุกระดูกอีกทีนึง
ค่ะ
ค่ะ
อย่างนี้ถ้าเราตรวจเจอว่าเด็กคนหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นเป็นโรคเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยสมมติตอนเก้าขวบแล้วเราก็ตัดสินใจจะใช้วิธีฉีดใช่ไหมคะทุกเดือนจนถึงอายุสิบเอ็ดแปลว่าในสองปีนั้นน่ะเขาต้องมาฉีดทุกเดือน
ใช่
อืมอย่าง
ใช่เจ็บตัวถี่เหมือนกันนะ
สม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ
แล้วการที่สมมุติว่าขาดไปสักหนึ่งเดือนมันจะเกิดผลอะไรไหมคะหมอแอน
เอ่อ อาจจะเป็นผลที่ไม่ค่อยดี คือยาเนี้ยหลักการเนี่ยต้องอาศัยความสม่ำเสมอในการเข้าสู่ร่างกายแล้วกดเอาไว้
อืม
ค่ะ
ค่ะอืม
ถ้าเมื่อไหร่เรา skip ไปปุ๊บมันอาจจะไปทำให้เป็นกระตุ้นแทน
ค่ะ
แล้วเกิดผลตรงกันข้ามเลย ก็คือกระดูกยิ่งแก่มากขึ้น
อื
ค่ะอืม
อืมแล้วคุมได้ไม่ดีค่ะ
มอือฮึ อืม อันนี้คือในเด็กหญิง
ใช่
แล้ววิธีรักษาในเด็กชายล่ะคะคุณหมอ
เป็นเหมือนกันค่ะ
เป็นเหมือนกัน แล้วยาเดียวกันด้วย
ยาเดียวกันด้วย
อ๋อ
ในเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายเนี่ยจะต่างกันแค่เรื่องเดียวคือสาเหตุ
อือฮึ
ในเด็กผู้หญิงอะค่ะ
ค่ะ
เราเจอเป็นหนุ่มเป็นสาว เอ่อ เป็นสาวก่อนวัยเยอะ เยอะกว่าเด็กผู้ชายเยอะมาก แต่ว่าโชคดีที่สาเหตุเนี่ยมันไม่มีสาเหตุ
ค่ะ
คืออยู่ๆก็จะเร็วขึ้นมากว่าปกติ
ค่ะ
แต่ในเด็กผู้ชายค่ะ ถ้าเมื่อไหร่เจอว่าเป็นหนุ่มก่อนวัยต้องหาสาเหตุเสมอ
อื
มัก
อ๋อหาต้นเหตุให้เจอเห
ใช่
ม
รอคะเพราะว่าอะไรคะหมอแอน
ใช่ค่ะมักจะเกิดจากโรค
อ๋
เช่นโรค
อ๋อ
อ
อ่า ทางสมองต่างๆ เช่นมีเนื้องอก หรือว่ามีความผิดปกติแต่กำเนิด เป็นโพรงน้ำในสมอง
อืม
หรือว่าสมองข้างในมีความผิดปกติ
อ๋อ
ค่ะ
อืม
อือฮึ อันนี้ก็ความรู้ใหม่อีกแล้วเนาะพี่พลอยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออ แล้วเราก็มีลูกชายด้วยไงคะ เราก็ยิ่งแบบ อ้าวเหรอ โอ้ เป็นสัมพันธ์กับโรค อืม แต่ว่าส่วนมากที่ได้ยินคุณพ่อคุณแม่ ก็มักจะเป็นผู้หญิงมากกว่า ที่บอกว่าเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ลูกอยู่ดี ๆ ก็เริ่มเต้านมเป็นไต
ประจำเดือนมา
ใช่
ประจะเออเริ่มแบบว่าสูงก่อนเพื่อน
เร็วอืม
อะไรเงี้ย แล้วก็จะพาไปหาหมอกัน
ใช่ค่ะ
อืม อือฮึ
ปัจจุบันที่หมอแอนตรวจอยู่เนี่ยค่ะเจอกรณีที่เป็นโรคเนี้ยค่ะเราเจอบ่อยแค่ไหนคะ
เจอน้อยค่ะ คือ
อ๋อไม่ได้เป็นกันเยอะใช่ไหมคะอืม
ไม่เป็นกันเยอะสำหรับ อย่างที่บอกค่ะ เราเจอเด็กผู้หญิงซะเยอะ แล้วก็ส่วนใหญ่ของเด็กผู้หญิงเนี่ยไม่ได้เกิดจากสาเหตุอะไรที่เป็นพิเศษ
ค่ะ อืมอือฮึ
ค่ะดังนั้นซะส่วนใหญ่เนี่ยมันยังดูเลยดูจะเป็นโรคที่แบบไม่ได้รุนแรงมาก เพราะส่วนใหญ่มันไม่มีสาเหตุค่ะ
ค่ะ
ไม่รุนแรงแต่ว่าต้องให้ความสำคัญ
ค่ะ
ใช่ใช่
อืมอย่าอย่าปล่อยปละละเลย
อืมๆ ๆ
อา
ว่าช่างมันเถอะ
อา
อืมมันมีผลต่อจิตใจอืม
ก็เป็นสาวก่อนแค่นั้นเองอืม
ค่ะ
อือฮึ อื
โอเค แล้วก็หมอแอนมีอะไรจะเพิ่มเติมหรือว่าเสริมเป็นเกร็ดความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้อีกไหมคะ ก่อนที่เราจะไปคุยกันเรื่องภัยเงียบของน้ำหนัก
ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยกันติดตามดูการเจริญเติบโตพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กๆกับคุณหมอที่ที่เราไปฉีดวัคซีนด้วยเป็นระยะ
ค่ะ
อย่างที่บอกค่ะการเติบโตความเป็นสาวพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ว่าถึงอายุเท่าไหร่แล้วเราควรจะตรวจ เพราะว่ามันเป็นช่วงอายุ
อือฮึ
ค่ะเราเด็กๆทุกคนนะคะจะเข้าเป็นหนุ่มเป็นสาวได้ตั้งแต่แปดขวบถึงสิบสามขวบ
ค่ะ
ค่ะในเด็กผู้ชายก็เก้าขวบถึงสิบสี่ขวบ ดังนั้นเราไม่รู้หรอกว่าลูกเราจะเข้าเป็นหนุ่มเป็นสาวเมื่อไหร่ อันเดียวที่ขอก็คือคอยติดตามการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายของลูกเป็นระยะนะคะ
อืม อือ
ก็คือให้เลี้ยงลูกด้วยความใส่ใจ
ฮึ ๆ
อืม
ในรายละเอียดใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
แต่อย่า
อืม
ถึงเราจะดูอัณฑะลูกไม่ได้
กังวล
ไม่ได้
ก็ตาม ตอนนี้เราเห็นแค่สิวที่ปลายจมูกลูก <chuckles> นิดๆหน่อยๆโอ๊ย
ตอนนี้กลับไปเราเริ่มเอ๊ะ ตกลงมันกี่ซีซีแล้วไม่ใช่
<chuckles> เราวัดไม่เป็น <chuckles> ค่ะ
โอเค
อือฮึ
ทีนี้ เอ่อ หลังจากเรื่อง นอกจากเรื่องของเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัย ที่วันนี้เราได้รับความรู้มากที่น่าสนใจมากมายนะคะ ยังมีอีกเรื่องที่เราคุยค้างกันตั้งแต่ อี พี ที่แล้ว
ใช่ค่ะ
เรื่องของภัยเงียบของน้ำหนัก คือปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่มีแค่เรื่องของน้ำหนักตกเกณฑ์ที่น่า
อืม
ที่น่าเป็นห่วง แต่ยังมีอีกเรื่องนึงคือเรื่องของน้ำหนักที่มากเกินไป ไม่ทราบว่าปัจจุบันนะคะ ในยุคที่ชาไข่มุกกำลังมีหลายยี่ห้อ แล้วก็น่าอร่อยไปซะหมด คุณหมอเจอกรณีของน้ำหนักที่ว่าเป็นเด็กอ้วนหรือเด็กผอมมากกว่ากันคะในปัจจุบัน
เจอเด็กอ้วนมากขึ้นเรื่อยๆ จากเมื่อก่อนเนี่ยค่ะอาจจะเป็นเด็กสมส่วนซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืม
ค่ะ
แต่เด็กอ้วนเนี่ยเพิ่มขึ้นจริงๆค่ะ เข้าใจว่ามันหลายปัจจัยนะคะ หนึ่งก็คือทั้งการใช้ชีวิตที่ทุกวันนี้มันค่อนข้าง sedentary คือทุกคนอาจจะโดยเฉพาะเด็กกรุงเทพนั่งรถไปโรงเรียนไม่มีออกกำลังเลย
อืมอือฮึ
กลับมาบ้านปุ๊บก็นั่งทำการบ้านอ่านหนังสือจบไม่ได้ออกกำลังค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สองอาหารการกินที่ดีขึ้น คือถ้าไปเดินห้างก็จะเห็นเลยว่าแผนกขนมเนี่ยแบบอื้อหือ
อู้ฟู่ เพียบมาก
เพียบแล้วทุกอย่างมันไฮแคลอรี่มากชีสเค้กอะไรอย่างเงี้ยมันอร่อยมันน่าทาน
ค่ะ อืมอือฮึ
ก็อาจจะทำให้เด็กวัยเนี้ยเขาได้แคลอรี่มากขึ้นแต่การใช้น้อยลงก็เลยอ้วนขึ้น
ค่ะ อืมอือฮึ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ปัญหาที่เราเจอเกี่ยวกับเรื่องน้ำหนักในเด็กเนี่ยค่ะ มันมาจากสาเหตุเรื่องของโภชนาการเหรอคะ
ซะส่วนใหญ่เลยค่ะอืม
อืม นอก นอกจากเรื่องโภชนาการมันจะมีเรื่องอื่นได้ไหมคะหมอแอน
อืมอันที่ต้องดูรองลงมาก็คือเอ๊ะเขาเป็นโรคอย่างอื่นร่วมด้วยไหม
ค่ะ
เช่นฮอร์โมนบางอย่างอาจจะทำให้เด็กอ้วนสองการได้รับยาบางอย่างเช่นสเตียรอยด์อาจจะทำให้เด็กอ้วนได้ดังนั้น
ค่ะ อืมอือฮึ
พออ้วนปุ๊บเราก็จะต้องมาดูแล้วว่าความสูงสัมพันธ์กันหรือเปล่า
ค่ะ
เด็กที่มีโรคปัญหาเรื่องอ้วนจากความผิดปกติของฮอร์โมนเนี่ยจะเป็นอ้วนที่ความสูงไม่ดี
อือฮึค่ะ
ค่ะ เมื่อไหร่ที่อ้วนแล้วความสูงต่ำอาจจะต้องหาว่ามีฮอร์โมนผิดปกติหรือไม่
อืมขยายความนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างถ้าอ้วนจากสเตียรอยด์เมื่อหยุดยาแล้ว
อืมอืม
น้ำหนักจะค่อยๆลดลงถูกไหมคะอืม
ดีขึ้นใช่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมอืม
อันนี้เห็นได้จากของตอนพระพายที่ที่เป็น
อืม
เอ่อ ไอ ที พี แล้วต้องทานสเตียรอยด์ใช่ไหมคะ น้ำหนักก็จะขึ้นเป็น moon face แล้วก็น้ำหนักขึ้นเลย
อืม
แต่ว่าณตอนนั้นนะคะ
ค่ะ
จำได้ว่าหาคุณหมอแล้วคุณหมอพลอตกราฟตัวเดิมให้ดู เรื่องของเปอร์เซนไทล์เวลาที่น้ำหนักกับความสูงมันจะไปใช่ไหมคะ คือทีแรกเราไม่คิดว่ามันสำคัญนะ แต่พอคุณหมอบอกว่า
อืม
เอ่อ ตอนเนี้ยเรื่องของความสูงมันไปประมาณ เอ่อ เท่านี้เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าน้ำหนักมันมาเท่านี้
ค่ะ
ถ้าเรายังปล่อยให้เป็นแบบนี้
อืม
จนถึงวัยนึงเนี่ย เขาจะกลายเป็นเด็กอ้วน
ค่ะ
ซึ่งตอนนั้นที่ ที่ฟังคุณหมอพูดแล้ว ตอนนั้นหกขวบเอง มาอ้วนแล้วเหรอ หกขวบ อืม
คือตอนนั้นเนี่ย อันนั้นพี่พลอยก็จะเห็นลูกทุกวันอาจจะไม่รู้สึกว่าลูกแตกต่าง
ใช่
แต่อย่างขิมเนี่ยขิมไม่ได้เจอลูกพี่พลอยประจำนะคะ
อืม
ตอนนั้นพระพายมีเหตุผลจำเป็นทางร่างสุขภาพที่ต้องทานสเตียรอยด์และทานหลายเม็ดด้วยใช่ไหมคะ
โอ้ยทานครั้งก็ตั้งแต่วันละน่าจะสิบ แล้วก็ค่อยๆลดโดสไป
โอ้โหสิบเม็ดเลยเหรอ
ใช่ สิบ แล้วก็ลดโดสมันสุดท้ายครึ่งเม็ดจนหมด
อืม
แต่ว่าประเด็นอันนั้นทั้งที่เรารู้นะคะ
อือหือ
ว่ามันมา เอ่อ มีเหตุผล
เห็นชัดมากนะว่าน้ำหนักพระพายแบบ
พอมาดูรูปตอนเนี้ย
จากเป็นเด็กผอมๆอ้วนขึ้นเลย
ใช่ มาดูรูป before after แล้วก็ตอนนี้ เออมัน
อา
มันต่างมากเลย แต่ว่าประเด็นที่จะพูดคือว่า ณ ตอนนั้นขนาดเรารู้ว่าเป็นเพราะยาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เอ่อ ตอนช่วงปลายของสเตียรอยด์แล้ว แต่น้ำหนักเขายัง
อืม
ยังเยอะอยู่เนี่ย ตอนที่คุณหมอ คุณหมอแพทย์บอกเนี่ยแหละ บอกว่าตอนนี้ curve ของน้ำหนักกับของความสูงมันไม่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
คือจริงๆจะบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายเวลาคุณหมอเตือนนี่ต้องฟังเลยนะ เพราะว่าพอแกบอกว่าเนี่ยถ้าเราปล่อยให้เป็นแบบนี้จะกลายเป็นความเจริญเติบโตมันไปออกที่น้ำหนักมากกว่าส่วนสูง
อืม อืม
พอถึงจุดหนึ่งมันจะกลายเป็นว่าไปต่อไม่ได้แบบอ้วนอะไรเงี้ยค่ะอืม
อะฮะแต่ว่าคืออย่างงี้ไงเด็กไม่เหมือนเราอะ
อืม
เราถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราจำเป็นต้องลดน้ำหนักเราก็ต้องพยายามบังคับตัวเองแต่พ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะคุณหมอจะมีวิธียังไงที่พูดให้เด็กเขาเข้าใจเพราะอย่างพระพายเนี่ยหกขวบเองเนาะ
ใช่
แบบต้องลดน้ำหนูต้องลดน้ำหนักเฮ้ย
หนูต้องควบคุมการกินอะไรเนี่ย
อา
งงไม่รู้ว่าคืออะไร
เออ อ
ยากไหมคะ
ยากมากค่ะ
า
ก็คือจะบอกเลยว่าทั้งครอบครัวต้องลด ทุกคนต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลย
อืม
คือร่วม
ค่ะ
ค่ะ
มือกันไม่ใช่แค่ลูกอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราจะบอกใช้ปากบอกลูกอย่างเดียวว่าหนูอย่ากินนะ ไม่เคยสำเร็จ
ค่ะ
ต้องลุกขึ้นมาด้วยจัดการขนมในบ้านออกให้หมด
อืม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 
ในตู้เย็นเหลือแต่น้ำเปล่า
อืม
มีแต่ผลไม้ในบ้าน
อืม
อืม
อือฮึ
แล้วก็อาหารเนี่ยต้องทำพยายามอย่าออกไปทานนอกบ้าน
ค่ะ
บุฟเฟ่ห้ามห้ามเข้าเลยค่ะ
อือฮึ
ต้องเข้า à la carte อย่างเดียว
คือร่วมมือร่วมใจกันทั้ง
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
บ้าน ค่ะ จับมือกัน
มันถึงจะสำเร็จอืม
อืม
อืมอือฮึ
ทุกวันนี้คุณหมอแอนเจอ เอ่อ คุณพ่อคุณแม่ที่พาลูกมาปรึกษาด้วยเรื่องของน้ำหนักเกินนี่เยอะไหมคะ
เยอะ เป็นสัดส่วนที่เยอะขึ้นเรื่อยๆนะคะอืม
อืมตอนตอนมาเนี่ยค่ะ วันที่มาพบแพทย์แล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อันนั้นมันส่วนใหญ่มันเกินไปเยอะแค่ไหนล่ะคะถึงมา
เกินไปเยอะมาก <chuckles> เพราะว่าคนไทย
<laughs>
concept จะชอบเด็กอ้วนๆใช่ไหมคะอ้วน
อืม
อ้วนๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ระดับหนึ่งอ่า
อืม
ใช่ไหม
อ้วนระดับแรกก็ยังน่ารักอยู่
โงเ่เฮงดี
เออ
แต่
อืม
กว่าเราจะมาจากจุดมาถึงอ้วนระดับน่ารักได้เนี่ย เราก็จะต้องติดนิสัยการกินมาละ
สะสมมา
การกินหวาน
อืม
การกินอะไรเสร็จแล้วมันก็ถึงจุดที่มันหยุดไม่ได้ มันก็ไปต่อ
อืม
ก็จะเริ่มมาแล้ว เพราะว่าเริ่มอ้วนมากวิ่งไม่ทัน โดนเพื่อนแกล้งคอดำอาจจะมีเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม อืม
ในเด็กนี่เขาดู
อืม
บี เอ็ม ไอ เหมือนในผู้ใหญ่ไหมคะ?
อ่า ดู บี เอ็ม ไอ กับ Weight for Height คือประเทศไทยไม่มี บี เอ็ม ไอ เป็นของตัวเอง
อะฮะ
เราก็มีแต่ของฝรั่ง เราก็เลยไม่มีค่า
ค่ะ
บี เอ็ม ไอ มาตรฐานของเรา แต่เราจะใช้เหมือนที่คุณพลอยว่าน้ำหนักเทียบกับความสูง
อื ม
อืม บี เอ็มไอ
ค่ะ
นี่คืออะไรคะเขาขยายความนิดนึง
Body Mass Index ก็คือเป็นการอ่าเทียบอ่าน้ำหนักว่าเข้ากับความสูงเหมือนกันค่ะว่าเขา
อ๋ออยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมที่ควรจะเป็นอืม
อ่าอ้วนไหมค่ะ
อืม อือฮึ แล้วแบบต้องขนาดไหนถึงจะเรียกว่าเด็กคนนี้เป็นโรคอ้วนน่ะคะ?
อืมน้ำหนักกับความสูงอะค่ะ คือเอาน้ำหนักที่เขามีอยู่ตอนเนี้ยเทียบกับน้ำหนักที่ควรจะเป็นของความสูงนั้น
อ๋อค่ะ
ค่ะเกิน หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปอะค่ะ
ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ครั้งที่แล้วหมอแอนมีสูตรให้ให้หาค่าเฉลี่ยความสูงใช่ไหมคะ
อืม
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 ของน้ำหนักนี่มีสูตรเหมือนกันไหมคะ
อืม ไม่มีสูตรเพราะว่ามันตามอายุ
อ๋อค่ะ
เราต้องไปเอาน้ำหนักที่ควรจะเป็นสำหรับอ่าน้ำอ่าอายุอ่าความสูงนั้นๆที่กราฟจากกราฟเด็กไทยก่อน
อืม ความสูงนั้น ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะเราค่อยมาเทียบอืม
แล้วก็เทียบกันว่าถ้าอันนั้น อันนั้นคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ร้อยสี่สิบ คือเท่าไร
ใช่
และไม่ควรจะเกินตรงนั้นอืมอือฮึ
ใช่ถูกต้องค่ะ
อีกอย่างหนึ่งค่ะคุณหมอ คือถ้าบ้า เคยเห็นบ้านที่ลูกเขาเริ่มอ้วน แล้วคุณแม่เขาก็ใช้วิธีจัดการโดยการไม่ให้ทานข้าวเย็น แต่สำหรับเรา เรารู้สึกว่าแบบ
มันมันถูกต้องไหม
เด็กควรจะทานข้าวให้ถูกครบมื้อไหม แต่ว่าควรจะเลือกสิ่งที่ทาน ปริมาณที่ทาน ไม่ใช่งดบางมื้อหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้องค่ะ คือยังจะต้องทานข้าวให้ครบสามมื้อเพราะถ้าเมื่อไหร่
ค่ะ
skip ปุ๊บเขาหิวแน่นอน
อืม
อืม
สักพักก็จะกินอย่างโหยหามากค่ะ
อือฮึ
แนะนำว่าให้กินตามปกติเลยค่ะสามมื้อ แต่ว่าต้องลดขนาด portion
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้อง
ดูเรื่องแคลอรี่เหรอคะ
เออดูเรื่องแคลอรี่ว่าอาจต้องกินผักมากขึ้น ไม่ทำของทอดของมัน
อืม
อืมอือฮึ
อืม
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 ค่ะ
ทีนี้ย้อนไปถามเหมือนกับชื่อของตอนที่ตั้งนะคะแล้วภัยเงียบที่มันมากับน้ำหนักอะค่ะที่มากเกินไปเนี่ยมันจะมีเอ่อภัยที่เกี่ยวกับเรื่องของเรื่องของสุขภาพด้านไหนได้บ้างคะ
ฟังแล้วจะน่ากลัวมาก <laughs> เยอะมาก
ค่ะ
หนึ่งก็คือเบาหวาน
อืม
เบาหวานชนิดที่สองนะคะอืมเบาหวานในเด็กเลยค่ะอืม
เบาหวานในเด็กเนี่ยเหรอคะ ชนิดที่สองนี่คือไงคะหมอแอน
เบาหวานชนิดที่สองเนี่ยจะสัมพันธ์กับเรื่องความอ้วนแล้วก็อาหารในขณะที่เบาหวานชนิดที่หนึ่งเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันเกิดจากความผิดปกติของตับอ่อนไม่เกี่ยวกับเรื่องอาหารอืม
อ๋อค่ะ
อือฮึ
อันดับสองก็คือจะมีเรื่องความดันโลหิตสูง คิดดูว่าโหเด็กๆอ่ะต้องกินยาความดันแล้วอ่ะอืม
ค่ะ
อืม
ดังนั้นมันเป็นภัยเงียบเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็สามก็คือเขาจะนอนกรนหยุดหายใจ เพราะว่าน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นแล้วกดทับลงไปบนหน้าอก
อื ม
ค่ะ
ค่ะทำให้ช่วงที่นอนเนี่ยได้ออกซิเจนไม่เพียงพอ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับท่านอนด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ?
ไม่เกี่ยวกับท่านอนด้วยว่าเป็นจากน้ำหนักที่กดไป
อืม
แล้วก็
อืม
พอได้ออกซิเจนไม่พอปุ๊บก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการเรียน ง่วงเวลากลางวันค่ะ
ค่ะ อื ม อือฮึ อันนี้ อันนี้เหมือนกับของในผู้ใหญ่ ที่ถ้าผู้ใหญ่คนไหนนอนกรน แล้วตอนกลางคืนได้รับออกซิเจนไม่พอ มีการตื่นขึ้นมาโดยที่ไม่รู้ตัว แล้วก็กลาง กลางวันก็จะง่วงนอนแบบนั้นใช่ไหมคะ?
แบบนั้นเลยค่ะแต่แค่ว่า mechanism ของผู้ใหญ่อาจจะมีมากกว่านั้น
อืม
เช่นลิ้นตก กล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
ค่ะ อ๋อ แต่ของเด็กนี่น้ำหนักล้วน ๆ เลย
อ่าอ่า อันหนึ่งในนั้นคือน้ำหนัก
หนึ่งในนั้นคือน้ำหนัก
ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีโรคข้อสะโพกเสื่อมได้ เพราะว่าน้ำหนักมันมากเกินไป
โอ
ค่ะ
้
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่คนไม่ค่อยรู้คือโรคไต
น่ากลัวจริงๆ
ใช่ใช่
น่ากลัวจริงๆ
อืม
คือมาถึงจุดตรงเนี้ย บางคนมาทั้งความดันทั้งโปรตีนไข่ขาวรั่วในที่ไตอะค่ะแล้วค่ะ
อืมอือฮึค่ะ
อืม ดังนั้นก็น่าจะป้องกันกันตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่า
อาการคืออย่าง อย่างไข่ขาวรั่วที่ไต อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเราเจอเด็กคนหนึ่งที่อ้วน มันต้องอ้วนมาก ๆ เลยหรือเปล่าคะ ถึงจะมีอาการขนาดนี้?
ไม่ค่อยจำเป็นค่ะคืออ่า
ไม่จำเป็นด้วย
ขึ้นกับบางคนเนี่ยดูอ้วนไม่เยอะ แต่มาหมดแล้วภาวะแทรกซ้อน
อืม
ตายละอืม
แต่บางคนอ้วนเยอะๆ ก็ยังไม่ค่อยมี
อืม
อือฮึ
ค่ะมันเหมือนกับขึ้นกับแต่ละบุคคล แต่เราไม่รู้หรอกว่าเราจะเป็นแบบไหนป้องกันไว้ดีกว่า
อืม มันไม่ได้แปลว่าความรุนแรงของโรคยิ่ง ยิ่งอ้วนยิ่งรุนแรง แต่ปรากฏว่ารุนแรงได้แม้จะไม่ได้ดูอ้วนมากขนาดนั้น
ใช่ค่ะ
อืม
อืม น่ากลัวเนาะ
ก็คือไปออกกำลังกายกันดีกว่า
ใช่ อันนึงที่อยากให้คุณพ่อคุณแม่สมัยนี้ทำก็คือ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ฝึกลูกออกกำลัง เพราะว่า
อือฮึ
เด็กรุ่นนี้หลายคนพอเอาไปเล่นเหงื่อออกไม่อยากและอยากนั่งห้องแอร์เย็น
มันร้อน
อืมอืม
ๆมันร้อนอืม
<chuckles>
เรื่องแบบนี้ต้องฝึกแต่เด็ก
ค่ะอืม
ค่ะ
ให้เขาทนได้
เหมือนเป็นเป็นกิจวัตรหรือเป็นอะไรให้เขารู้สึกว่าต้องทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะจะได้ไม่เหนื่อยไม่งั้นบ่นเหนื่อย
อ่าใช่ค่ะ
เคยอ่านบทความหนึ่งอะค่ะของ
ร้อน
ซี ดี ซี ของฝรั่งเนาะ เขาก็พูดว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับเด็กเนี่ยเท่าไร คืออ่านแล้วรู้สึกว่าต้องออกกำลังกายทุกวัน ใช่ไหมคะคุณหมอแล้วก็วันหนึ่งไม่ต่ำกว่ากี่นาที
ใช่ใช่ค่ะใช่
แล้วก็ออกกับสามสิบ
สามสิบนาที
นาที ซึ่งต้องเหนื่อยพอด้วยนะ ไม่ใช่ว่าอย่างลูกขิมอะค่ะคุณหมอ ลูกขิมยิงธนู
อืม
ยิงธนูมันยืนเฉย ๆ
ไม่เหนื่อยหอบ เพราะว่าอันนั้นจะบอกต้องเหนื่อยจนแบบพูดไม่ชัด
<chuckles> ไม่เหนื่อยหอบ ใช่ใช่
อืมอืม
อืม
ค่ะก็แบบ เฮ้ย ลูกนี่ถือเป็นกีฬา แต่ไม่ใช่การออกกำลังกายที่ดีพอ
อืม
ลูกยังจำเป็นต้องไปวิ่งเล่นเพื่อให้ได้ออกกำลังกายอยู่
อืม
อะไรแบบเนี้ย ใช่ไหมคะอืม
อืมใช่เลยค่ะ
อือฮึ
โอเค ถ้างั้นก็คิดว่าวันนี้นะคะ เราได้รับเอ่อรายละเอียดแล้วก็ข้อมูลต่างๆที่น่าสนใจมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อการเป็นหนุ่มเป็นสาวก่อนวัยซึ่งก็เป็นอะไรที่ไม่ควรจะมองข้ามและ
เป็นหนุ่มเป็นสาวอืม
โดยเฉพาะในยุคสมัยนี้กับอีกอันก็คือเรื่องของภัยเงียบของน้ำหนัก
ค่ะ
ซึ่งมันมากับความเงียบแต่ว่าน่ากลัวมากจริงๆ ก็คิดว่าทั้ง อี พี สอง ตอน ตั้งแต่ตอนที่แล้วที่ตอนนี้ feedback ดีมาก คนกดไลค์เป็นพันแล้วนะคะ กับของตอนนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณหมอแอนแพทย์หญิงปิยรัตน์เลิศบรรณพงษ์และโรงพยาบาลเด็ก Samitivej มากๆนะคะ ที่เอ่อสละเวลามาให้ความรู้แล้วก็ขออนุญาตด้วยเดี๋ยวนัดคราวหน้าอีกเนาะมีเรื่องสนุกสนุก
ได้เลย
<chuckles>
อีก
ยินดี
ค่ะ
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 ได้ค่ะขอบพระคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ